สวัสดีครับทุกคนวันนี้ TKN Tech Know Now อยู่ที่ Fukuoka Japan วันนี้ผมจะพาทุกคนไปที่ Team Labs Fukuoka Team Labs ก็จะอยู่ในห้างเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า EZO Fukuoka Boss ซึ่งธีมของเขาจะไม่ซ้ำกันนะครับ ของ Fukuoka คือ Team Lab Forest นะครับ Team Labs เนี่ยเขาจะเป็นArt Gallery หรือว่าพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ผสมผสานเทคโนโลยีกับศิลปะนะครับ
ซึ่งห้องแรกนะครับก็คือ Catching and Collecting Forest การที่เราจะมาจับศึกษาแล้วก็ปล่อยสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์หรือว่าสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ เด็กๆ น่าจะชอบนะครับ ซึ่งวิธีการจับของเขานะครับก็คือเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Team Labs แล้วก็จับสัตว์ในโทรศัพท์ของเราเลยครับ เหมือนโปเกมอนโกเลยครับ
ตรงกำแพงนะครับ เราต้องใช้ ไม่ใช่ธนูนะ แต่เป็น research eye แต่สัตว์ที่อยู่บนพื้นจุ๊บ ต้องใช้เน็ต สิงโต เขาบอกสิงโต Barbary Lion คือสัตว์เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีจริงอยู่ในโลกนะครับ แต่ว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว จะมีข้อมูลของเขาตรงนี้
แต่ถ้าคุณไม่อยากใช้โทรศัพท์มา interact เหมือนคุณแม่ผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ทุกคนก็เดินดูห้องสวยงามได้เลยครับ เพราะว่าเขาจัดโปรเจคเตอร์ได้ดีมากนะครับ
โอ้ จับกำแพงได้เลย
และห้องต่อไปก่อนที่เราจะถึง Athletics Forest นะครับ ก็จะเป็นห้องผีเสื้อ เป็นห้องที่เขาใช้ Interactive Projector นะครับ ที่เราจะมา interact กับผีเสื้อในนั้นได้ คือเป็นห้องที่ถ่ายรูปออกมาสวยแล้วก็เก๋มากๆเลยครับ และห้องแรกของโซน Athletics Forest นะครับ ก็จะเป็นห้องที่ผมชอบมากที่สุด ห้องเนี่ยมีเต็มไปด้วยวงกลมทรงหัวเห็ดครับ และแน่นอนนะครับ ก็จะมีโปรเจคเตอร์อยู่ตรงบนหัวเห็ด เหมือนเป็น LED ball เลยครับ เจ๋งมาก ๆ เลย
อ๋อเขารับน้ำหนักได้ ว้า
ห้องต่อไปนะครับ มีชื่อว่า Soft Terrain in Granular ถ้าอธิบายง่ายๆครับ คือจะเป็นห้องที่จะทำให้พื้นรู้สึกนิ่ม แล้วก็มี terrain แบบหลายความชันหรือความสูง นอกจากนั้นนะครับ ก็มีห้อง Balance Stepping Stones in the Invisible World รู้สึกว่าผมกำลังเดินอยู่ในเกมโชว์เลยครับ และแน่นอนนะครับ ห้องไข่ครับ ผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ว่าทุก teamLab เขาจะมีห้องไข่หรือว่าห้อง Typhoon Balls ครับ ผมว่าน่าจะเป็น signature ของ teamLab นะครับ
โซน Interactive Art หนึ่งคือเขาให้เรามาระบายสี สัตว์เลื้อยคลาน lizard salamander กบ ดอกไม้ แล้วก็เหมือนว่า our art will be on the wall ก็จะขึ้นบนหน้าจอ ดอกไม้ผมครับ
Please wait 2 minutes.
โอเค 2 minutes นี่ไง มาละ สวยสวยสวย อย่างที่ผมบอกนะครับวันเนี้ย ก็ผมอยากได้ PSP 3000 ผมรู้สึกว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ย พวก ของ physical เนี่ย ก็ยังเป็นอะไรที่ยังเป็นที่นิยมอยู่นะ พวกแอนะล็อกอะไรแบบเนี้ย
สาวกเกมเมอร์กับแอนิเมะพลาดไม่ได้นะครับ กับร้าน Second Hand ที่มีชื่อว่า Mandarake
ถ้าเราจะดูเกี่ยวกับเรื่องของ retro เนี่ย เราก็ต้องรู้ condition หรือว่าสภาพของเขา สีม่วงก็คือ unopened ยังไม่เคยเปิดเลย A คือ near mint condition เหมือนใหม่เลย อันนี้ damage นิดนึง damage stain แล้วก็อันนี้คือพังมาก ๆ เลย คือแน่นอนที่ญี่ปุ่นอ่ะเขาจะมีหลายห้างหรือหลายช็อปที่ขาย second hand
วันนี้ผมมี quest ที่จะหา PSP 3000 นะครับ เพราะว่าผมอยากมาลองเล่นเกม Retro ที่ผมเคยเล่นตั้งแต่ตอนเด็ก
อุ้ยนี่ไง มี PS Vita อยู่ แต่น่าจะมีแค่ตัวเครื่อง PlayStation PlayStation 2 Saga
บอกเลยครับว่าถ้าทุกคนกำลังหาอะไรที่เป็นวินเทจอยู่นะครับ ร้าน Mandarake มีโอกาสมีสูงมากๆครับ
ผมต้องการ Retro Tech ซึ่ง Fukuoka เหมือนยังไม่ค่อยมีนะ มีแหละ แต่ผมแค่ยังหาจุดที่นี่มาคือโตเกียวโอซาก้าผมอะเดินเป็น แต่ Fukuoka ไม่เคยมาเลยต่างหากครั้งแรก ที่ Mandarake น่าจะไม่มีนะครับ เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมีอีกหลายที่ที่เราจะไปได้นะครับ ก็ต้อง เดินดูหาต่อนะครับ PSP 3000 ต้องได้ครับทริปนี้ ตอนนี้ก็กำลังเดินเล่นอยู่ Fukuoka เป็นเมืองที่เดินสะดวกที่สุดที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่ามันจะมีแอปพลิเคชันหนึ่งที่ทำให้คุณไม่ต้องเดินเลยครับ นั่นก็คือ LUUP LUUP เราจะเช่าจักรยาน แค่สแกน QR code ปุ๊บ จักรยานก็จะ unlock แล้วก็เราปั่นไปไหนก็ได้ แล้วก็ไป drop off ที่ location ของ LUUP ตอนที่เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LUUP เนี่ย เราก็ต้องทำข้อสอบของเขาว่าเราตอบถูกไหมเราเข้าใจเรื่องของจราจรของญี่ปุ่นหรือเปล่า แต่ว่านอกจากนั้นน่ะผูกกับบัตรเครดิตคุณก็ใช้งานได้เลยนะครับใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว โอ้เห็นป้ายแล้วเห็นป้าย LUUP ตรงนู้นละคือทาง LUUP เนี่ยมันก็จะมีแบบสกูตเตอร์กับจักรยานนะครับ but จักรยานผมรู้สึกว่า safe กว่า no เหลือแค่สกูตเตอร์ออกไม่ใช่ยังมีอยู่ อ๋อเหลือแค่สกูตเตอร์จริง ๆ ด้วย จักรยานไม่มีโอ๊ะแต่ตรงนู้นมี ตรงนู้นมี ตรงนู้นมี อันนี้กี้มี ผมดูผิดเอง Let's go let's go นั่นไงจักรยานอยู่นั่น จักรยานลูก ชึบชึบชึบรถมา โอเค นี่ครับ จักรยาน LUUP สแกน ปั๊บ yes next ยับยับทำเป็นครับ ตอนปั่นจักรยานที่ญี่ปุ่นนะครับ ห้ามใส่หูฟังอันนั้นผิดกฎเลยนะครับ โอ้เรียบร้อยครับ พร้อมที่จะปั่นจักรยาน LUUP นี่ ลืมบอกเลยครับว่าจักรยานเนี่ยเป็นจักรยานไฟฟ้า ปั่นได้สะดวก คนไซส์มันผมก็ยังปั่นได้สบายเลย ไปครับ
มาญี่ปุ่นเนี่ยอีกหนึ่งการเดินทางที่สะดวกนะครับ ก็คือการปั่นจักรยานไฟฟ้าจาก LUUP นะครับ เพราะว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยครับ แล้วก็เก็บตังค์ด้วย
ถึงจุดแล้วครับ เรามาพักกันดีกว่า ที่ห้างมิน่านะครับ แปลกใจเหมือนกันส่วนใหญ่พวก GO Mandarake หรือ Book Off เนี่ย ก็จะเป็นสาขาของเขาเป็นตึกของเขาอยู่แล้ว but this one's inside ห้างสรรพสินค้ามิน่า Let's go find PSP 3000 ครับ Book Off Bazaar แปลกใจเหมือนกันนะ คือถ้าผมจะมาดู tech อะผมก็คงจะไปโอซาก้าหรือโตเกียว แต่ Fukuoka เป็นครั้งแรกของผมน่าอยากรู้ว่าเขาจะมี retro tech กันบ้างไหม ของมือสองปะ Let's try it out.
Book Off Bazaar นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่จำหน่ายของ Second Hand หรือว่า Vintage
แล้วเริ่มมี retro tech แล้ว <laughs> จะไม่ได้ retro ขนาดนั้นนะ
แผ่นเล่นไวโน โอ้นี่ สำหรับ graphic designer 20,000 เยนโอ้โห เมื่อก่อนพ่อชอบมากเลย dictionary แบบเนี้ย มี Walkman รุ่นใหม่ด้วย ฮะ นี่นะครับ ตื่นเต้นเจอละ PSP ลด 10%ด้วย โอ้ย สีน้ำเงินสวย สีแดงนี่ in the box เลย แผ่น UMD ก็จะเป็นแผ่นเกมของ PSP ผมชอบมากคือ PSP เนี่ย เขาจะดูหนังได้ด้วย อันนี้ Final Fantasy นี่อะไรเนี่ย เอาเลยไหม ซื้อเลยไหม ก็ต้องซื้อดีมาขนาดนี้แล้ว คือภาษาญี่ปุ่นผมก็ไม่แข็งแรงแล้วนะ ใช้ Google Lens แปลเลย ใช้มานะ ไม่มีแบตเตอรี่ ตอนแรกผมก็เล็งตัว Vita เหมือนกันนะ แต่ผมอยากได้ Vita รุ่น 1000 เพราะว่ารุ่น 1000 เขาจะเป็นจอ OLED อ๋อ แต่เขามีแบตเตอรี่นี่เลย โอเค ตอนนี้กลายเป็นว่าเขามีที่ชาร์จกับแบตเตอรี่ขายแยกแบบใหม่เลย สวย ผมได้ PSP 3000 สีน้ำเงินที่ผมชอบนะครับ ราคา 9,000 เยน ประมาณน่าจะ 2,000 บาทถ้วน ผมว่าที่ไทยก็น่าจะถูกกว่านะ แต่อย่างน้อยก็ได้แบบ experience มาซื้อที่ญี่ปุ่นนะครับ ที่เกิดของ PSP เลย แล้วก็ได้แบตเตอรี่แบบใหม่ที่ชาร์จแบบใหม่ได้เกมหนึ่งด้วย ได้Final Fantasy Tactics นะครับ PSP ก็เป็นเกมคอนโซลของ generation ผมเลยที่ผมรักเขามาก I love it ชวบว้าว เอ๊ะเอ๊ะ นี่ PSP 3000 รุ่น 3,000 นะ Mission Complete ครับ